แต่มันถามหมู่เขามา
มามามันสิกินอบขนมปังอบขนมปังแม่อยู่หั่น
โอ้ยมีอยู่นะกินกินมากนึงหัน เนี่ยค่ะพากันเก็บบักทั่ว ศาลสั่งสิประหารชีวิตก็เลยสิ ตัดบักทั่วค่ะ ศาลอยู่หูดนี่แง่สั่งประหารชีวิตบักนิกติดเหล้า ขี่เหล้า อยู่นี่ขี่เหล้ามีสองสามไร่อยู่นี่
นี่ก็ขี้เหล้าเด้อ
บักเจ้าของสวนก็ติดเหล้า ศาลสั่งประหารชีวิต ภายใน2-3 มื้อนี่ต้องทำลายหลักฐานออกให้หมดอยู่ในเนี่ย ศาลมีอยู่ค่ะเนี่ย ศาลอยู่หูดดิ้งแง่นี่มีค่ะ สวนนี่กระจายตลอดปีถูกสั่งย้ายโดยที่ว่าต้อง ประหารชีวิตเลย
บ่ให้แม้แต่
บ่ให้แม้แต่ว่าบักทั่วน้อยๆนุ่มๆเนี่ยค่ะ เขาบ่ให้อยู่เลยนี่ เนี่ย บักทั่วน้อยๆนี่บ่ให้อยู่เลยจ้ะนี่ เนี่ยแต่เล็ดตูนบักทั่วบ่ค่ะพี่น้อง เนี่ย แต่เล็ดตูนบักทั่วน้อยๆนิดๆนี่ต้องเก็บค่ะ ต้องเก็บไว้ที่สุด เก็บซ่าก็บ่ได้เนี่ย บ่ให้เวลาเก็บเลยค่ะ บ่ให้เวลาที่ว่าต้องอยู่ตลอดปีทั้งๆที่เหมาตลอดปี
นั่ง
ค่ะ
3 มื้อนะมันจะเก็บทัน
ทันมื้อนี้ก็ทันค่ะหนูอยู่ฮอดค่ำก็ได้ค่ะบ่ได้ยากจักเม็ดหนูน่ะ
เก็บหยังสิทันบ่ทัน
เพียงแต่ว่าบ่เก็บทนละมันบ่ทันหันเฮ็ดทันเบิดซุแนวเอี้ย
เก็บอยู่นี่ละสู
สาหยังซ้ำนี่หน่อยซะบ่ไปแนวให้เก็บสิจ้ะ
ศาลสั่งประหารชีวิต มึงต้องไปโดยเร็วที่สุด ถ้าไม่งั้นมึงตาย เคยเห็นบ่ค่ะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่สองบ่ว่าแต่อันอุไครนาล่ะค่ะอยู่หูดดิ้งแง่สวีเดนนี่ก็มีค่ะศาลสั่ง คำสั่งศาล
จะแม่นเพิ่นก็ดอเนาะ
เออ เพิ่นเป็นพระราชาเนาะ ต้องฟังคำสั่งศาลตัว ลูกข่อยก็แฮงโง่แฮงเงาเฮ็ดเวียกให้ตัดหยงตัดหญ้าอ้อมสวนความดีบ่มีจักเม็ด ถูกศาลสั่งก็ต้องออกค่ะ
ได้ก็ว่าดีใส่บ่
เออใส่บ่ได้ก็ว่าบ่ดี ปากแข็งก็ว่าปากมาก ปากดูปากเป็น แล้วผู้ปากดูๆนั่นดีหมด บ่เฮ็ดนั่นปากเป็นน่ะ ปากดูนั่นได้เปรียบ ผู้บ่เฮ็ดผู้บ่เว้านี่โอ้โหค่ะ สุดยอดค่ะเอาย่าเหยียบพุ่นน่ะมันสิแตกเอาขึ้นนะ เขี้ยนี่ดกนี่ เพราะว่ามันซ่อนอยู่ข้างในเพราะว่าสิจงไว้เอาแนวเป็นบ่หมากมันใหญ่ๆเสื้อไม่ดอกค่ะทุกบ่คืออันนี้ดอก เขาปลูกอีหยังเขาก็เสียดายเนาะพี่น้องเอ้ยเขาก็เสียดายมันคือกันล่ะ เป็นคนตะเขาซัวตะลูกโตนี่ล่ะ ขี่เราบักนาขี่เรา
เลี้ยงมา
เออกูเลี้ยงมึงกูเอาเหล้าที่ป้อนกูไม่ได้เอาเข่าดอกป้อน บักนาขี้เหล้า
ที่เรานี่ละหาเลี้ยงก็ได้
เออบักขี้เหล้านี่ละหาเลี้ยงเฮ็ดให้มีบ้านได้อยู่อยู่หันได้มีกันเฮียดได้อยู่อยู่หัน
เออมันสิตายก่อน
ได้กันเฮียดก็มีให้ได้อยู่ได้ขายได้เงิน ได้ปีกกล้าขาแข็งได้เฮาได้หอนอยู่นี่ละ ผลสุดท้ายบักขี้เหล้าก็ซัวเบิด มึงอย่ามาอยู่อีกต่อไปกูจะเอาลูกขี้เหล้ากูเนี่ยละขึ้นมามาฟื้นมาฟู่
ตั้งแต่เพิ่นมีงานมีการเฮ็ด
โอ้โห พวกเพิ่งเฮ็ดงานได้ปีสองปีนี่เก่งหลายปีกล้าขาแข็งหลายตัว สิเหยียบคนทั้งโลกคนอ้อมสวีเดนเนี่ยกูสิเหยียบแมงผู้เดียวเลยจ้า บ่ให้ผู้ใดได้เหยียบเนี่ยสายอันนี้นี่ข้อยก็จะเอาไปฝุ่นค่ะเนี่ย
เอามาให้ใส่นำแหน่อยู่
ไปสวนใหม่ ให้เพิ่นเก็บก็ได้ยายายบ่ต้องไปเก็บดอกมันอันนี้มันสิล่ม
ค่อยก็ค่อยเฮ็ดเฮ็ดไปนี่ละ ค่อยๆซอยๆกัน
แต่เล็ดโตนบักทั่ว พี่น้องป้องปายเอ้ยเบิ่งบักทั่วโลดทั่วอ่อนๆหมู่นี่ เนี่ยบักทั่วอ่อนๆบักทั่วน้อยๆนี่ก็ต้องเก็บค่ะนี่พี่น้องมึงดูเนี่ยหน่วยบ่ทันได้ใหญ่จักเม็ดต้องเก็บค่ะ แทนที่สิได้เก็บอีกหลายชุด ย้อนต้องฟังคำศาลค่ะศาลสั่งศาลออกคำสั่ง เบิ่งเอาโลดนี่ในหมากอันนี้ ในผักศอกผักซี่หมู่นี่ก็ต้องลื้อต้องเก็บค่ะเนี่ยอย่าเอาไว้ ศาลสั่งเราต้องฟังคำสั่งศาลเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาโลด ตัดสิทธิ์ได้เบิดขาได้ฮอดคน คมปานมีด คำเว้าของคนนี่ ปัดโท นี่มาเจริญคักแท้คนนี่เหรอ
มือ
ให้มึงเจริญเจริญเด้อบักหลาเอ้ย ผู้ใดมึงมีฤทธิ์มีเดชก็ได้ เจริญรุ่งเรื่องโลด แนกเอ้ยแนกยายมาลือสวนลูกมา
ไปล่ะ
แนกอ้วน มันก็มาดอก เก็บออกแล้วได้ครึ่งนึงแล้วเพี่ยบักอือกับว่าทันได้ใหญ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งตรงฟ้าเก็บออก
ดอกมันจะส่งเฮ็ดคันอีหยังล่ะ
หมากน้อยหมากใหญ่หมากหยัง เก็บออกเบิด
มันนั่นเก็บมันเด็ดไปเท่านี้หรอนี่มันล้วนเด้อแหม
ค่อยเก็บไปละจ้ะเก็บสองรอบสามรอบทวนหลายอยู่เด้มันหน่อยๆเด้อค่ะพี่น้อง
อ๋อมันอยู่ใน
มันอยู่ในในค่ะมันต้องดึงใบทิมเลยพี่บ่ต้องจงไว้ค่ะหมากน้อยหมากหยังมันก็เก็บไปโลด ดึงทิมให้เบิดจ้ะ ไปโทรบอกลูกข่อยแล้วถามลูกข่อยแล้วมันว่าเก็บแต่ไฟนี่ไฟนั้นอย่าไปเก็บ แม้แต่ข่อยซื้อในก็ตามอย่ามีสิทธิ์ อันนั้นก็สารน้อยคือกันสารแพงคือกันอันนั้น
นั่นสารเตี้ย
สารเตี้ย สารเตี้ยอย่าไปแกะของเขาทั้งๆที่กูซื้อในมานั่น ซื้อมาแต่โฮมบักนั่นบ่มีสิทธิ์หยังทั้งสิ้น
นั่นของเขา
ของเขาบ่แม่นของเฮา ผู้หดน้ำแม่นกูผู้ซื้อปุ๋ยแม่นกูนี่ละ เป็นเครื่องยนต์กูสิบ่ได้เบิดกรรมเบิดเวรตอนนี้ต่อไป ปาดกินน่ะบักอันแอปเปิลข่อยเก็บมา
รถแต่งรถนี้
เบิดกรรมเบิดเวรแล้วลูกข่อย
ครับคุณลูกชาย
ยายทำลายหลักฐานให้หมดแล้วนะ คำสั่งศาลค่ะ
บัดนี้เราจะได้ไปหาไอ้แม่อยู่สวนพุ่นบัดนี้
อีแม่ไปอยู่ในสวนพูนแล้วได้อบาดนี่
หาไอ้แม่อยู่สวนพุ่นได้บัดนี้
บ่อืดเด้อแล้วก็บ่ได้ขึ้นพร้อมค่าสวน500บ่มีค่ากุญจอกกุญแจอิหยังสบาย
เอาเราไปเลย
ยายกับคนเด้ค่ะ มันบ่แม่นมีแต่อำนาจอยู่นี่เด้ศาลอยู่นี่บ่มีประโยชน์แล้ว คนล่มอย่าขาม บักขี้เรานี่มึงอย่ามาอยู่อย่ามาเกิดให้คนใส่คักป่านนี้
บิดเอารถ บิดเอาเลย
ฉีกแม่มหมดเลย
ทิมอันใดสิเอาไว้บักลาสิเอาไว้ก็เอาไว้ อันใดสิฝากไว้สู้ไว้ก็ฝาก
มันกำลังเป็นดอก
ปาดเรื่อยๆเอานี่เอามีดเอากองไว้หนน่ะเดี๋ยวเขาไปเก็บกองไว้หนน่ะ หมวกก็อยู่ในแวคคูดนั่นเด้
จะได้
หัวแย่สูอย่ามาเป็นก้าวไปนั่นนะอย่าบังอาจนะ
เก็บไปให้หมดรื้อไปให้หมดค่ะ เก็บเลยทำลายหลักฐานเลย
ถูก
โพดโพดโพโพดโพบักโม่บักแตง เจ้าค่ะ บักทั่วมากน้อยบากง่ายพี่ขาดต้องได้เก็บหมดค่ะ
แม่หมดอีก
บักอือกับพ่อบักอือค่ะ ถือกล้องไว้ด้วยค่ะย่าสิเทบักทั่วลงได้สิ
ไม่อันเราจับโทรศัพท์
บ่ได้เอามา สารสั่งนะบ่ได้เอามา เนี่ยมึงดูเบิ่ง มากน้อยบากไงเดี๋ยวย่าสิเก็บ ย่าสิโพดลง
ได้
เก็บเบิด
น้อยๆ
เอาใส่บักอันนี้น้ำ
เก็บหมดเลยน้อยๆ
จ้าผักอีตูผักหยังมันนั่นเก็บขึ้นให้หมดเลยค่ะ มึงดูแต่เล็ดโตนศาสตร์บ่ถือคำสั่งศาลย้ายออกจากสวนด่วนบ่สั่นถือประหาร โอเคค่ะ
ถือประหารเข้า
บ่มีแต่อันคลีกอยู่อุเครนาค่ะ อยู่ในสวีเดนก็มีค่ะ สงครามโลกครั้งที่8